อันรู้ซึกเลยครับเกมการแข่งขันมือนี้ที่ทีมมูเจ้าสามารถชนะแม่นยู่ไปได้หกประตูต่อสามแล้วมูเจา 2, ้าสองคนกะเคดแท็ทิกได้นําได้กิ่มนี่รู้ซึ้งเครับอันที่จริงสอร์ที่มูผมตั้งไว้ก็ว่าสี่ยิ่งกันประมาณคนละหกลูกเลยละครับแต่ว่าขณะเป๊ปโลวัดขันยิ่งปานั่นทีมอื่นเขาสีบวกกาเรเล่นน้ำเฮาก็เลยยิ่งสมริพ่อแหละครับอันสำหรับตอนนี้มีแฟนฟุตบอลหลายทีมเลยที่พากันหล่อแม่นยู่ว่าตอนเจอทีมมูเจ้านี่เล่นบอลเป็นตัซซีแตกเลยนี่รู้ซึังใจบ้างครับอ๋อครับมนก็เป ซีซันฟุตบอลนะครับมันก็ต้องมีเราเล่นกันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วแต่ใจว่าตามตรงก็คือว่าบาว่าจะทิมใดมหาพอเข้าตอนนี้สภาพมันก็คงไม่ได้ตังกันมาได้แล้วครับผมว่าตอนนี้อาเซนอนเป็นเจ้าฝูงมูเจ้ามีความคิดเห็นยังไงครับไอเขาดีใจไปแล้วครับเพราะว่าโดนโดนเทียอาเซนอนจะได้มาอยู่ที่หนึ่งเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆได้เรื่องนี่นะโดนโดนเทียเขาจะได้อยู่ดิอันดับหนึ่งเราคิดว่าปีนี้แมนซิตี้จะคว้าแชมป์พีเบรีกได้อีกบหครับหรือว่าอาเซนอนซีเอาไปแดด เพราะว่าเรื่องที่อาร์เซนอลซีเป็นแชมป์พิมพ์ลีกในปีนี้มันแถบจะเป็นไปบด่ได้แล้วะครับเพราะว่าทีมเฮ้านี้ผูกขาดกลายเป็นแชมป์พิมพิลีกเลก็กกว่าได้ถึงตอนนี้อาร์เซนอลจะอยู่ที่หนึ่งแต่ว่าเขาค่อยแพ้แมนยูเป็นบ่ละเราเฮ้ากับชนะแมนยูมากกะบบยยย้าไร้ใหญ่หางเราเรื่องนี้ว่าเจอกันไดน้หกกันซีได้หูกันครับ ผู้เจ้าเล่นเก่งไปนี่เป็นยังคือบ่เคยได้เลยเชมยูฟ่าจักเทียเลยเหรอครับอันนี้พ่อจะตอบได้บ่ครับก็บักฆ่าี่มันกวนตีนแล้วล่ะหมอสเมื่ก็ี้เย็นๆหมอถามเนี่ยอย่างนี้วันตีนนี่บวันในมโนกูมันอันนี้ครับบ้งแก้วไลที่มารีครับเป็นรางวัลสำหรับผู้เจ้าขอพ้นป้าฟาไป